ครับ ดูวิธีเสียบกระท่อมนะครับ
โอ้
โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ นี่แหละครับวิธีเฮา หาต้นกระทุ่มนะครับมาเฮ็ดนะครับเบิ่งคักๆนะครับ ตัวนี้เสียบแล้วนะครับ
เหลือแต่ถุงของ
ครับเราต้องใส่ผ้ายาง ตอนกิ่งนะครับ มามัดมารัดมัน กระทุ่มหน้านะครับเราเอามาซ้ำไว้มันติดแล้ว เราก็เอายอดกระท่อมมาเสียบนะครับ เฮ็ดมานี่กินหลายต้นแล้วครับ <laughs> กินหลายต้นแล้วสี่ห้าต้นแล้ว
ฮ่า ลูกมันเป็นบ้าเรียน
ไปสองแล้วครับ
โอ้ปวดกู
หกต้นครับทั้งหมด อ่าล่อผล นี่ครับยอดกระท่อมของแท้นะครับนี่ยอดกระท่อมนี่ นะครับ นี่ครับต้นทม ต้นทมนะครับนี่นี่นี่ทม นะครับ ต้นทมกับต้นกระท่อมนี่ห่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเลยพี่น้อง ความแตกต่างนี่แค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับนี่คือใบกับใบทมนะครับใบกระทุ่มเขาเอิ้นคนไทยเอิ้นกระทุ่ม แต่อีสานเอิ้นกกทม นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่มันติดแล้วมันแตกยอดออกมานะครับนี่แหละครับหกต้นนะครับนี่ โดยช่างชำนาญการนะครับ ตัดถิ่มเลยนะครับเฮาสิเอาจังได ครับหกต้น ครับวิธีเฮาผ่า ผ่าเปลือกมันออกมานะเห็นบ่ครับเนี่ยนั่นๆจะลอกเปลือกมันออกมาครับนี่นะนี่
พาต้นคือเขามันเห็นหนัก มันคือต้นเลย
ครับมันก็มาเฉือนนะครับนี่
เฮ็ดอะไรกินพวก กาอีหยัง นะ
กากระท่อม อืมสวยงามเลยครับนะ
โอ้ ย อีหยังจะร้ายอยู่บ่พยกัน
ฮะ
อีหยัง
บ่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 
บ่มาให้กินแน่ว่ะเดี๋ยวมาต้ม
นั่นดีนะ
บ่มีบ่มี
โอ้
มันเฮียนก็พอกินกันยังหาอยู่แค่นี้
บ่เขาจะมาเป็นยาดอกบ่แม่นหยังดอก มือคือกาดีแท้คือออกล่ะ พออีโสกาตอนใดนี่ ฮะ
ฮะ
กาตอนใด
กล้าอีหยัง
นี่ดิ
บ่ได้กล้าได้ไปเอามาซ้ำเอาเอากกทมมามาซ้ำเอา
โอ้
เอากกทมมาซ้ำเอาเราก็เอายอดกระท่อมมาเสียบ
โอ
นี่ก็เลย้เสียบยอดอยู่ดิ
กำลังดีมันสิไปเอามาอันนี้อยู่ เข้าว่าต้นมันใหญ่มันบ่แม่นบ่
บ่มีนะ
เอ้ยบ่มีบ่มี
โอ้ยบ่ได้บอกตำรวจดอก
โอ้ยบอกก็บ่ย้านดอก มันถูกกฎหมายแล้ว
เขาว่าสันดา ไปไปต้มใส่อัน
ต้มใส่หยัง
ใบเตย
แต่ ตะกี้บอกให้ปลูกบ่จะปลูก
อืมมีแต่ย้านตำรวจ
พิษหวง
เออยันนี่โอ้อ้าว
พอตะกี้มันพิษหวง
อืม
ผิดเขาก็ลักเฮ็ดเอาคือเก่า
ว่าเขาก็อยู่ในตัวเพราะว่าเขาสิไปเอาอยู่นะลุง ใส่ลูกโป่งมัน
หรือดมได้
ล้มเจ้าแย่ล้มเขาแน่
ไปเบิ่งนี่
บัดไปร้อยเอามาต้มเป็นยา
เงาแล้วมันนี่พวกกันว่าเอาไว้เงามันก็เสียบศพ ตามันเลยอยู่เนาะ
พุ่นเด้ต้นหนึ่งอยู่หลังห้องน้ำไว้ปลูกไว้หั่นไปเสียบไว้นำ ถ้ามันเหลือ
เดี๋ยวตัวว่าจะเอามาเก็ดหยอดบ่แม่น
เออ
เฮ็ด เฮ็ดหยาแล้วมันแล้ว น้ำมันอ่อน น้ำไปผ่าติดติดตาเราจะพอ
เอาตรงมัดนะครับ มัดให้มันติดให้มันแน่น
นี่ในอากาศมันบ่เอา บ่ให้มันฟิว